เก่ง <laughs> เก่ง <laughs> พระเด็กตบมือให้เก่งเก่ง เอาไหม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  น้ำน้ำไหมน้ำไหม เขาไก่สิวางไปลูกละ <laughs> เขาพันให้วางอยู่
ก็ได้สิ
อืม
เขาวางไม่ได้สิล่ะ
มัดแนวหล่อแล้ว <laughs> เจ้าเพชร คือแย่งไม่ได้ไงยายบอกไม่ให้แย่งยายให้ขอ แต่ว่าผู้แผนกขอ ขอแล้วบ่ให้นี่ติ เต้าเพชร เต้าเพชรเอ้ย พี่พลอยง่วงยัง
พี่พลอยวางหรือยังพี่พลอยดูสิ
โอ้ยย่าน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 ยังลูกโอ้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 ย่านยัง
พี่พลอยวางหรือยังโอ้ยังไม่ได้วางเลย
โอ้ โอ้ยังอีกโอ้ยเกือบแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่พลอยยังไม่ได้วางเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอเอเอ หนูไม่สงสารน้องเลยลูกเอาให้น้องเล่นหน่อย ให้น้องเล่นหน่อยได้ไหม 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 มันไม่หมดหรอกมันอยู่มือนี่แหละ เจ้าอ่ะเจ้าหัว ให้น้องเล่น ว่างหาย ให้ให้น้องเล่นหน่อยได้ไหม ก็ให้หน่อยหน่อยเนี่ยให้น้องเล่นหน่อย
พี่
โอ้เร็ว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 
พลอยวางแล้วพี่พลอยวางแล้วพี่พลอยวางแล้ว โอ้
ที่แรกก็ญาติดีเลยได้ถือเทียหนึ่ง ถือขาการ์ตูนนี่ละวางไว้เลย
อ่าจะได้นอนที่นอนที่บ้านนอน เอาไอ้นั่นนอนมันมาปูนนอน ขอนี่ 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 โอ้พ่อบ่ให้ ขอดูขอพี่พลอยดู ขอเน่ ขอเน่ เอาคือพี่ผู้ใดเอามาจะใส่คือเสียงไว้แล้ว เสียงไว้ ก็สวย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 
เสียงข้างในคือสิเห็นวางโจโก้อยู่ข้างหน้า
เรื่องเรื่องหรอก
แม่ในข้างนอก
ขอขอแน่ขอแน่
บ่บ่บ่ก็บ่ต้องเสียงหรอกเฮาก็เบิ่งเอาจังซี่ล่ะอยู่ในช่วงวิกฤตอยู่
ตัวนึงตัวนึงมันตัวนึงมันเป็น มันเป็นผู้ชายอยู่ใส่หมอ
ดูดูดูเล่นละคนนี้เล่นละ เออคนนี้เล่นอะไรเนาะเนี่ยนะ เออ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 เล่นนอนเอาสวดมนต์ไหว้พระก่อนลูกเอาสวดมนต์ไหว้พระโอ้ สวดมนต์ไหว้พระโอ้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบเอากราบลงกราบอ่ะ
อืมพี่พลอยกับกราบด้วยกัน
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบ
พี่พลอยกราบ พี่พลอยกับกราบ
โอ้ย สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบกราบก่อนกราบ เอาเอาเอานั่งเอาอะระหะโต อ่ะกรา
โอ้ยจะหัวสัตว์
บ
จะเป็นกราบสูง
กราบ
กราบ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอย่าเฝ้ากราบอะไรบ่ทันได้จบ
โอ้ยตาย มึงรู้เป็นยังไง
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ เอาเอากันพนมมือขึ้นได้ไหมล่ะเนาะพนมมือขึ้นแน่สองคนพนมมือขึ้นอ่ะ แล้วนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
โอ้ยน้องแล้วโอ้ยน้องแล้วพี่น้องเพชรพี่ให้แล้วน้องเพชรพี่พลอยให้ยัง
ให้น้องแล้วให้น้องแล้ว น้องเพชรเอาแล้วน้องเพชรเอาหน่อยอุ้ยเอาหน่อยขอเอาเดี๋ยวมาเอาดีๆเอาดีๆนี่
พี่พลอยให้แล้วเอาหน่อย เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ เอ
เอ๊ เห็นไหมโอ้ยพี่เก่งพี่พลอยเก่งไหมพี่พลอย้มาหายายมา
พลอยให้แล ว
เอาพี่พลอยมาหายายทีนี้มามาหายาย ไอ้คนหนึ่งเล่นจะไม่หมุนแต่คนนี้คนจะหมุนจะพังแล้วตอนนี้แหละ มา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 หายาย มาหายายตัวเองแบ่งให้น้องเล่นแล้วนี่ไม่ต้องร้อง อ่าอ่ามามาสวดมนต์กันสวดมนต์กันเร็ว ทำวัดเช้ากันเร็ว ก็เอ๋ย ก็เอ๋ยมามาท่อง กอไก่กันดีกว่ามา ก็เอ๋ย ก็เอ๋ย ก็เอ๋ย
กอไก่
ก็เอ๋ย <laughs> ก็เอ๋ย
โอ้ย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 
ก็เอ๋ยอ๋อเอาน้องมาเหรอลูกโอ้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 
กอไก
โอ้โอ้กินน้องโอ้
่ ขอไข
เออ่ ไข่ในเล้า
ไหนแมวไหนแมวอยู่ไหน
แม
แมวอยู่ไหน
ว ก็เอ๋ยกอไก่
โอ้ใส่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 
ขอไข่ในเล้า
ไหนแมวอยู่ใส่
ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอ อืมอร่อย อม หนูเรียกควายที่ควาย ขอควายเข้านา ขอคนขึงขัง คอละคังข้างฝา งองูใจกล้า อ่า อืมจอจานใช้ดี เออใช้ดีเออชอชิงตีดัง อืมชอช้าง วิ่งหนีชอโซ่ กระโซ่ล่ามตี อ่าชอเชอ คู่กัน อ่ะยาผู้หญิง ยาผู้หญิง อ่าได้ได้โอ๊ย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 ยาผู้หญิงโสภา อ่านก่อนลูกพูดกับยายก่อนดอชดาสวมพันธ์ อ่ะตอปะตัก ตอปะตักหุนหัน ทอฐานเข้ามารอง หอหีบใส่ผ้า อ่าหอจุราท่าพยองออ่างเนืองนองยาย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 
ยา
ยายอย่าปิดอย่าปิด
ยา
ออ่างเนืองนอง
เอาปิดเออเขาบ่ไรแล้วบัดนี้ อืม อ
<laughs> หอืนกฮูกตาโต
ม อื ม